อ่า ปืนแรกเป็นโปรโมชั่นสะสมขั้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปืนพก Short Moment เจ็ดจุดห้า ดาว ได้รับ หกสิบ วัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้ายิงหัวจะลดเท่าไหร่ เลือด ร้อยสอง นะ อ้าว ตาย ร้อยสอง โอเค ป๊อปปูล่าเลือดเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยยี่สิบสอง
อื ม ร้อยยี่สิบสอง โอเค ยิงตัว เหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก ลดไป สี่สิบหก ยิงขา เหลือเท่าไหร่
เหลือหกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ ลดไป สามสิบแปด ไปเป็นปืน sniper Time Flies เจ็ดจุดห้า ดาว หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับปืน sniper ตัวนี้ หกสิบ วัน แล้วก็เดี๋ยวมาดู damage กัน ยิงหัว อันนี้เลือดร้อยสี่ตายเลย ต่อไปยิงตัว อันนี้เลือดร้อยสอง ก็ตายเหมือนกัน ยิงขานะ โดนไหมน่ะ
ไม่โดน
โดนปะ ร้อยสี่เหลือสิบแปด เท่ากับลดไปแปดสิบหก อันนี้ประมาณนี้ ต่อไปเป็นปืน Assault Rifle Fleeting Moment เจ็ดจุดห้า ดาว เติมเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับระยะเวลา หกสิบ วัน เดี๋ยวเรามาลองยิงที่หัวกันก่อน ร้อยสี่ ตายเลย ต่อไป ร้อยสอง ยิงตัว เหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้า ลดไป ยี่สิบเจ็ด ร้อยสี่ ต่อไปยิงขา ไม่โดน อ่ะ
เหลือแปดสอง
เหลือแปดสอง ลดไป ยี่สิบสอง อันนี้ประมาณนี้ ต่อไปเป็นโปรโมชั่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับชุด River Flow เก้าสิบ วัน แล้วก็โปรโมชั่น สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับปีก Beyond Spacetime เก้าสิบ วัน ชุดก็จะเป็นสีหลักจะเป็นสีขาว แล้วก็ตกแต่งด้วยสีทองแล้วก็สีม่วง ก็สวยมากเลยนะชุดนี้มีสีฟ้าแซมๆที่ข้างหน้านิดหน่อย แล้วก็ รองเท้าเป็นสีม่วง ปีก สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเน้นสีหลักเป็นสีทอง แล้วก็มีสีฟ้า เป็นลวดลายตกแต่ง ข้างๆปีกจะมีเปลวไฟขึ้นมา ถือว่าโปรโมชั่นนี้ ต้องจัดแล้วสวยมากๆเลย ต่อไปเป็นปืน อ่า Assault Rifle Athena เติมเงินสะสม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเรามาลองยิงหัวกัน เหลือเท่าไหร่
เหลือสิบหกครับ
สิบหก ลดไปแปดสิบหก แล้วก็ต่อไปยิงตัว ร้อยยี่สิบ
เหลือห้าสิบ
เหลือห้าสิบ ลดไปเจ็ดสิบสอง มายิงขา <laughs> ยิงขา
<laughs>
ยิงขา เหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้า ลดไปยี่สิบสาม โอเค